มหาเวทผนึกมารตัวหลุด สองร้อยห้าสิบแปด มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part สามสิบ เมื่อยูจิสามารถโจมตีสุคุนะด้วยโคคุเซนหมัดที่ แปด ได้ทำให้ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยก็ได้กระเด็นจากการโจมตี และแล้วมังงะก็ได้เฉลยถึงอะไรบางอย่างนะตอนที่อาจารย์โกโจซาโตรุได้ต่อสู้กับเรียวเมนสุคุนะณฉากการต่อสู้ที่โกโจซาโตรุถูกโมโหลากาฟันแขนจนสะบั้นแต่แล้วเมื่อตัวของอาจารย์โกโจสามารถใช้โคคุเซนครั้งที่สองในการโจมตีอากิโตะจนกระเด็นทำให้ในตอนนั้นตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยก็ได้ตื่นรู้เช่นเดียวกันโดยสิ่งที่นำมาซึ่งการตื่นรู้ณครั้งนั้นคือการใช้คุณไสยย้อนกลับที่ไม่เหมือนใครจากนั้นโกโจซาโตรุก็ได้ใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาสมองให้สมองเขารู้สึกสดชื่นอีกครั้งและรวมถึงการบรรเทาคุณไสยย้อนกลับที่ได้สูญเสียไปขณะต่อสู้กลับกันเมื่อตัวของโกโจซาโตรุนั้นสามารถทำได้ราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะก็ควรทำสิ่งนี้เช่นเดียวกันนั่นคือการใช้คุณไสยย้อนกลับในการฟื้นคืนแข่งทั้งหมดและจัดการกับพวกเรียนนักคุณไสยซึ่งสิ่งนั้นคือสิ่งที่สุคุนะควรทำกลับกันนะตอนนี้นั้นอิตาโดริยูจิสามารถใช้โคคุเซนโจมตีสุคุนะถึงเจ็ดหมัดติดรวมถึงการโจมตีนั้นยังเป็นการโจมตีระหว่างวิญญาณของฟุชิงโรเมงุมิกับเรียวเมนสุคุนะเพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้นเลยคือสุคุนะได้สูญเสียโอกาสในการได้รับคุณไสยย้อนกลับกลับคืนมาจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาตัวของมิเกลที่มิเกลในตอนนี้นั้นกำลังดูสถานการณ์จากไกลๆในการต่อสู้ครั้งนี้ตัวนายทำได้ดีเร็วรารูทำได้อย่างดีมากเลยเพราะฉะนั้นเร็วฉันขอให้พระเจ้าเมตตานายให้ตัวนายมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยนะรารูสิ้นคำพูดนั้นของมิเกลตัวของลาลูที่กำลังสาหัสอยู่เนี่ยก็ได้ตอบกลับพระเจ้าเมตตาบ้านพ่อแกสิฉันยังไม่ตายเว้ยและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหามิเกลอีกครั้งขณะที่มิเกลนั้นกำลังแซวลาลูวินาทีเดียวกันมิเกลก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานคำสาปมหาศาลจากจุดการต่อสู้ของสุคุนะกับยูจิเดี๋ยวก่อนนะรารูนี่มันเรื่องตลกอะไรกันแน่และจากนั้นก็ได้มีคำพูดเขียนไว้ว่าถึงแม้สุคุนะจะสูญเสียโอกาสในการใช้งานคุณไสยย้อนกลับเมื่อสุคุนะได้ตื่นรู้จากโคคุเซนครั้งที่สองแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วบางอย่างที่ได้หายไปจากสุคุนะมันได้กลับมาพร้อมกับประกายสีดำครั้งที่สองและจากนั้นเสียงสุคุนะก็ได้พูดออกมาว่ากางอาณาเขต อารามสงซ่อนมาร หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นเลยคือเลียววิคิเชงไค ฟุคุมะมิซึชิและพวกเรานั้นจะได้เห็นว่าการกางอาณาเขตครั้งนี้ของสุคุนะจะไม่เหมือนกับการกางอาณาเขตครั้งอื่นไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของศาลเจ้าที่ได้ปรากฏขึ้นจากการกางอาณาเขตเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงสามารถอนุมานได้ว่าด้วยองค์ประกอบที่ได้มีการเปลี่ยนไปสิ่งนั้นคงเกิดจากการใช้พันธะของสุคุนะที่นำมาซึ่งการกางอาณาเขตอารามสงซ่อนมารเราจะเห็นได้ว่าอาณาเขตของสุคุนะนั้นไม่ได้เกิดจากการกางสองมือสิ่งนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าสุคุนะทำพันธะบางอย่างกับตัวเองเพื่อให้เขานั้นสามารถกางอาณาเขตได้อีกครั้งเมื่อเขาได้มีการตื่นรู้จากการใช้โคคุเซนและการกางอาณาเขตในครั้งนี้ของสุคุนะถึงแม้ว่าหลายอย่างจะเปลี่ยนไปองค์ประกอบจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วรัศมีในการทำลายล้างพลังในการทำลายล้างรวมถึงอาณาเขตครั้งนี้ยังเป็นอาณาเขตแบบเปิดทุกสิ่งนั้นยังคงเหมือนเดิมจากนั้นอาณาเขตสุคุนะเนี่ยก็ได้ถูกกาง ทุกสิ่งต่างๆที่อาณาเขตสุคุนะได้วิ่งผ่านไม่ว่าจะเป็นอีกาของเมเมมันได้ถูกทำลายจนไม่เหลือสิ้นและจากนั้นภาพของมังงะก็ได้มีการตัดย้อนกลับมานะตอนที่กลุ่มของพระเอกได้มีการคุยกันจากนั้นเสียงฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดออกมาสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ส่วนตัวฉันมองว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานคุณไสยย้อนกลับหรือว่าการใช้ความสามารถในการต่อต้านกับอาณาเขตคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้และจากนั้นตัวของมากิเนี่ยก็ได้ยกมือคือฉันคิดว่ามันก็เปล่าประโยชน์สิ้นคำพูดนั้นฮาคาริเนี่ยก็ได้ยัวเลยให้ตายสิฉันไม่ได้คุยกับเธออยู่หัดรู้ตัวบ้างและจากนั้นพี่ใหญ่โจโซเนี่ยก็ได้พูดต่อสำหรับฉันแล้วฉันมองว่าการใช้งานคุณไสยย้อนกลับกับฉันและยูจินะไม่น่าติดปัญหาแต่ว่าฉันขอถามพวกนายหน่อยเอริโชโกฮาคาริคินจิอโคสึยูตะการใช้งานคุณไสยย้อนกลับพวกนายเลยคือการทำให้ร่างกายของนายฟื้นคืนมาแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกนายนะจะรักษาเลือดที่ได้มีการสูญเสียไปได้ยังไงสิ้นคำถามนั้นของโจโซฮาคาริเนี่ยก็ได้ตอบกลับอาคมฉันรักษาอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นไม่จำเป็นจากนั้นยูตะเนี่ยก็ได้พูดต่อสำหรับฉันแล้วใช้สัญชาตญาณแต่มันก็โดยที่ตัวของยูตะนั้นจะไม่ได้ตอบหมดนะฮะเหมือนว่าตัวเขาจะไม่สามารถตอบได้และจากนั้นโชโกะเนี่ยก็ได้พูดต่อสำหรับฉันแล้วคือใช้พลังงานคำสาปแปลงเป็นเลือดซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นโจโซเนี่ยก็ได้อธิบายเพิ่มเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าอย่างนี้มีคนจำนวนมากที่สามารถใช้คุณไสยย้อนกลับได้แต่ว่าคนในกลุ่มนั้นใช้มันในการรักษาตัวเองเท่านั้นเพราะไม่สามารถใช้มันในการรักษากับคนอื่นได้ยังไงก็ตามหนึ่งในเหตุผลนั้นเลยคือความเข้ากันและการปฏิเสธของผู้รับในการรักษาแต่ว่าถึงแบบนั้นร่างกายฉันค่อนข้างพิเศษหน่อยตามที่ตัวฉันเคยคิดไว้เลยคือองค์ประกอบของกายภาพฉันสามารถแปลงพลังงานคำสาปให้กลายเป็นเลือดได้เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีของยูจิถ้าเกิดยูจิกินแผนภาพมรณะไปแล้วก็องค์ประกอบทางกายภาพของร่างกายยูจิกับฉันน่ะน่าจะเป็นแบบเดียวกันและนั่นรวมถึงอาคมต่างๆของแผนภาพมรณะทั้งหมดน่ะน่าจะโดนดูดซึมไปด้วยสิ้นคำพูดนั้นของโจโซโชโกะนะฮะก็ได้พูดกับเพราะฉะนั้นในตอนนี้ตัวนายกำลังจะบอกว่านายสองคนน่ะแค่ได้รู้เทคนิคคุณไสยย้อนกลับนิดหน่อยก็สามารถใช้งานได้แล้วงั้นสินะจากนั้นโจโซเนี่ยก็ได้พูดต่อจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าถึงแบบนั้นละอาคมเราน่ะสามารถเป็นหนึ่งในการชดเชยคุณไสยย้อนกลับได้เพราะฉะนั้นอาจไม่ต้องใช้พลังงานคำสาปมหาศาลในการใช้งานคุณไสยย้อนกลับขนาดนั้นและทั้งหมดที่ได้กล่าวมาตัวฉันคิดว่าตัวของยูจิน่ะควรรวมทีมในการฝึกการใช้งานคุณไสยย้อนกลับเป็นการฝึกในแบบ relay training สิ้นคำพูดนั้นยูจิเนี่ยก็เลยงง relay training การฝึกอบรมแบบรีเลย์งั้นเหรอและจากนั้นตัวของอุยเด็กเปรตเนี่ยก็ได้พูดแทรกพลังงานอาคมของผมเลยคือผมสามารถ teleport ไปยังเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมอยู่กับคุณแล้วก็เราสองคนนะก็จะสามารถ teleport ไปยังเป้าหมายที่ได้มีการทำสัญลักษณ์ไว้ได้โดยเทคนิคของอาคมนี้แล้วคือการใช้งานเกี่ยวกับภาพลวงตาและการเคลื่อนย้ายระยะไกลด้วยความเร็วแต่ว่าที่ผมกำลังพูดอยู่นะตอนนี้เลยคือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในทางกลับกันอาคมผมนะก็สามารถใช้ในการทำอย่างอื่นได้เพราะตัวผมก็สามารถทำสัญลักษณ์ไว้ที่บุคคลได้เช่นเดียวกันและถ้าเกิดทำสัญลักษณ์คนสองคนไว้พวกเขาก็สามารถสลับร่างกันได้ยกตัวอย่างได้กับประมาณกล่องของขวัญวันเกิดนั่นคือถ้าเกิด A ได้มีการให้กล่องกับ B แล้ว B น่ะจะไม่สามารถทราบเลยว่ากล่องข้างในนั้นคืออะไรยกเว้น B จะมีการเปิดดูกล่องก่อนแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วการเปิดดูกล่องนะต้องมีการขออนุญาตและการทำแบบนั้นสามารถทำได้เฉพาะกับวิญญาณของมนุษย์เท่านั้นเครื่องหมายที่ได้มีการ mark ไว้จะมีการสลับกันสิ้นคำพูดนั้นของอุยนะฮะโจโซกับยูจิในตอนนี้เนี่ยถึงกับทำท่าเหวอและจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พูดออกมาแบบนิ่งๆ คือฉันเคยต่อสู้กับวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างไมฮิโตะอยู่ จะว่าไงดี หมอนั่นสามารถจับร่างกายเปลี่ยนวิญญาณและจากนั้นร่างกายก็ได้มีการเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถนั้นเมื่อไมฮิโตะได้มีการดัดแปลงวิญญาณ ร่างกายน่ะจะมีการปรับเปลี่ยนตาม ดังนั้นแล้วอาคมนายที่สามารถสลับวิญญาณได้นะไม่ได้แปลว่าร่างกายภายนอกนะจะมีการปรับเปลี่ยนตามรูปร่างของวิญญาณใหม่หรอ สิ้นคำพูดนั้นอุยเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ตัวฉันสามารถสลับวิญญาณได้โดยไม่ต้องเปิดกล่อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีการเปิดกล่องก็จะไม่มีใครรู้ว่ามีการสลับตัวอยู่ ดังนั้นแล้วร่างกายเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเลย สิ่งนี้เลยคือการฝึกแบบรีเลย์ การฝึกแบบสลับตัว และจากนั้นเสียงคุซากาเบะก็ได้พูดออกมา อิตาโดริยูจิ ความเร็วในการเติบโตของนายในฐานะนักคุณไสยนะกล้าพูดตรงนี้เลยว่าแม่งเร็วสัสๆตัวนายรู้ไหมว่าทำไม จากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ทำแก้เขิน เอ่อ ผมเหรอครับ จริงๆแล้วผมเดาว่าผมน่าจะมีพรสวรรค์ซึ่งบางทีแล้ว แต่แล้วคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดแทรกที่นายพูดมานะก็ถูกพรสวรรค์ของสุคุนะ ฉันอยากให้ตัวนายลองนึกถึงการเล่นกีฬา โดยปกติแล้วการเล่นกีฬานะต้องใช้ร่างกายในการจดจำ รวมถึงก่อนหน้านี้ที่สุคุนะเคยจุติในร่างกายนาย ในตอนนั้นสุคุนะเคยใช้อาคมในร่างกายของนายมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วจุดนั้นคือเหตุผลที่ว่าร่างกายของนายนะมันโคตรพิเศษ และเพราะแบบนั้นตัวนายนะถึงได้เติบโตเร็วสัสๆขนาดนี้ ดังนั้นแล้วการเริ่มฝึกของเรานะจะเริ่มจากการฝึกรีเลย์ เพราะฉะนั้นแล้วอิตาโดริยูจิ ตัวนายกับฉันนะจะมาลองสลับร่างกัน สิ่งนั้นก็เพื่อให้ตัวนายเรียนรู้อาณาเขตแบบย่อในร่างกายฉัน สิ้นคำพูดนั้นฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดสวนมาเลย จะว่าไปแล้วการฝึกในการใช้อาณาเขตแบบย่อนะไม่สามารถทำได้ โดยปกติแล้วนักคุณใส่หน้าใหม่นะต้องทำพันธะก่อนถึงจะสามารถใช้อาณาเขตแบบย่อได้ เพราะว่าการใช้งานของมันนะค่อนข้างยาก ดังนั้นแล้วในตอนนี้การให้อิตาโดริยูจินั่นใช้อาณาเขตแบบย่อสำนักงานรูปแบบใหม่เลยงั้นเหรอ สิ้นคำพูดนั้นเมเมเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ไม่มีปัญหา เราสามารถทำมันได้อยู่แล้ว และจากนั้นอุยก็ได้พูดต่อ เนื่องจากว่าพวกเราในตอนนี้เนี่ยเหลือการฝึกแค่เดือนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องทำการจับคู่กันก่อน ดังนั้นแล้วการจับคู่ในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะต้องคิดให้รอบคอบ สิ้นคำพูดการย้อดีและการฝึกภาพในตอนนี้ก็ได้ตัดมาหายูจิ ที่ยูจินั้นอยู่ท่ามกลางการกางอาณาเขตของสุคุนะ โดยที่ในตอนนี้ตัวของยูจิกำลังใช้สำนักเงารูปแบบใหม่อาณาเขตแบบย่อในการต่อกรกับการกางอาณาเขตของสุคุนะ จากนั้นตัวของยูจิที่กำลังจ้องมองสุคุนะอยู่เนี่ยก็ได้คิดในใจ การกางอาณาเขตในครั้งนี้ของสุคุนะเหมือนจะไม่ได้เป็นการกางอาณาเขตที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วการกางอาณาเขตในครั้งนี้นะมันน่าจะต้องมีช่องโหว่ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเรานะถึงสามารถต่อต้านจากตรงนี้ได้และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาสุคุนะที่สุคุนะนั้นกำลังจ้องมองยูจิจากด้านบน โดยสิ่งที่ตัวของยูจิได้มีการคิดไว้ว่าอาณาเขตสุคุนะไม่สมบูรณ์และมีช่องโหว่สิ่งนั้นคือเรื่องจริง แต่ถึงแม้สถานการณ์ณครั้งนี้จะวิกฤตตัวสุคุนะนั้นกลับไม่ได้ลดความซับซ้อนในการกางอาณาเขต และยังกางอาณาเขตเหมือนกับตอนที่สุคุนะได้กางอาณาเขตที่ชิบุย่าพื้นที่ของอาณาเขตจะไม่มีการแบ่งซึ่งผลกระทบ และอาณาเขตภายนอกนั้นจะไม่มีบาเรียปกครองเหลือง่ายเลยคือการกางอาณาเขตในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการกางอาณาเขตแบบเปิด ซึ่งถึงแม้อาณาเขตแบบเปิดเนี่ยจะไม่มีอะไรปกคลุมก็ตาม แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพื้นที่ของอาณาเขตเนี่ยจะมีการปกคลุม พันธสัญญาที่ได้มีการให้ไว้ในการกางอาณาเขตเลยคือ เส้นทางในการหลบหนีทุกอย่างจะหายไป และอาณาเขตของพื้นที่ในการโจมตีนั้นจะลดลง สิ่งนี้คือปัญหาที่ได้เกิดขึ้นในการตั้งค่าของการกางอาณาเขต เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้พื้นที่ในการโจมตีของอาณาเขตจะลดลง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเอฟเฟกต์การันตีโจมตีโดนแน่นอนของอาณาเขตยังคงอยู่ รวมถึงการกางอาณาเขตในครั้งนี้นั้นจะไม่สามารถจับตัวของมากิเซนอินได้ เพราะว่าตัวของมากินั้นไร้ซึ่งพลังงานคำสาปในการตรวจจับ และเนื่องด้วยสถานการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตสำหรับสุคุนะแล้วทำให้สุคุนะณปัจจุบันไม่สามารถกางอาณาเขตไว้ได้นาน ระยะเวลาที่สุคุนะสามารถคงกางอาณาเขตครั้งนี้ไว้ได้ นั่นเลยคือ เก้าสิบเก้า วินาที เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสิ้นสุดระยะเวลา เก้าสิบเก้า วินาที อารามส่งซ่อนมารของสุคุนะจะพังทลาย ท่ามกลางการกางอาณาเขตของสุคุนะ ยูจิ มากิ อิโนะ และโจโซ พวกเขาในตอนนี้นั้นกำลังการกางอาณาเขตแบบย่อในการป้องกันตัวเอง และเหมือนทุกคนในตอนนี้นั้นต่างรอโอกาสในการเข้าโจมตีสุคุนะ พวกเราในตอนนี้นะต้องรอจังหวะในการโจมตี จากนั้นโจโซที่กำลังจ้องมองยูจิก็ได้พูดออกมา ยูจิ และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหายูจิที่ยูจิในตอนนี้นั้นกำลังถูกอาณาเขตเข้าโจมตีอย่างสาหัส จนขาซ้ายของยูจิเนี่ยก็ได้ถูกฟันจนขาด และแล้วยูจิก็ได้พยายามในการลุกขึ้น ซึ่งขณะที่ยูจิได้กำลังพยายามในการลุกขึ้นอยู่ๆการฟันของสุคุนะมันกลับหยุดลง และจากนั้นตัวของยูจิที่ลุกขึ้นเนี่ยก็ได้คิดในใจ การฟันของสุคุนะหยุดลงแล้ว พวกเราสามารถทำมันได้ และจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหาสุคุนะที่ทั้งสองแขนขวาสุคุนะนั้นกำลังใช้พลังเพลิงอยู่คามิโนฟุกะ และแล้วกล่องดำก็ได้ถูกเปิดขึ้น การต่อสู้ในศึกนี้นั้นกำลังเข้าสู่จุดสุดท้ายแล้ว และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบแปด ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้นั้นคงสามารถตอบถามใครหลายคนได้ว่าสุคุนะเจ้าจริงกี่โมงวะไอ้สัตว์และมังงะในตอนนี้นั้นผมก็สามารถตอบถามคุณได้สุคุนะเจ้าจริงในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่ทุ่มประเทศไทยสุคุนะได้เริ่มใช้ฟุกะและการกางอาณาเขตแล้วแหมมันหยดติ๋ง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 เลยนะ นี่แหละมังงะที่เรารอคอยนะฮะ ไม่ใช่แบบมาเป็นตายทีละตัวไอสัตว์ ฉากยูตากูเลยกลายเป็นไอฉากไอโง่ไปเลยเฮียก็มีแอบเศร้าบ้างนะฮะกับฉากนั้นแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ฉากนี้ดำเนินมาดีละรอดูนะฮะว่าหลังจากนี้จะเป็นไง คือมังงะที่หน้าเนี่ยเป็น Golden Week เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมังงะที่หน้ามันจะงด แต่วันเสาร์นี้เราก็ยังอยู่กันกับคลิปวิเคราะห์มังงะแบบเดือดเดือดนะครับนอนๆเพราะฉะนั้นแล้วมาเจอกันนะฮะกับคลิปวิเคราะห์ ในตอนนี้ไพ่ตายสุคุนะเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาทีละตัวแล้วแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าสุคุนะจะกางอาณาเขต คิดไว้ว่าสุคุนะอาจใช้ศรเพลิงคิดแค่นั้น อันนี้คือนอกเหนือความเข้าใจผมไปหน่อยนึงนะฮะ ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ โอเค งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เนี่ยครับผม และเจอกันกับคลิปวิเคราะห์วันเสาร์บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ